สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Mitsubishi Triton นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ตัวนี้เป็น All New เรียบร้อยแล้วนะครับ Model Change แล้ว เดี๋ยวเราไปชมโดยรวมกันเลยครับ เริ่มกันที่ฝากระโปรงหน้าตามเดิมนะครับ อ่ามาดูกันทีละจุดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ Common Rail แล้วนะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ สภาพเนี่ยใช้งานมาค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่ารถปียังใหม่อยู่ สองพันสิบเก้า นะครับ ยังไม่มีในส่วนของตัวควันนะครับเพิ่งโชยออกมานะครับ เครื่องยังฟิตนะครับ ฝังปกติเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันในส่วนของตัวฝากระโปรงหน้านะครับ ยังไม่เคยแกะขยับครับ อ่า บังโคลนหน้านะครับ คานนะครับ เดิมๆครับ แห้งๆ คานขวาครับบังโคลนหน้าขวาครับ เอาให้ดูจ่าๆเลย ฝากระโปรงหน้านะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับอาร์ตฝากระโปรงใสๆนะครับ นะครับ ยังไม่เคยผ่านการทำสีนะครับ จิกลงไปนี่ต้องนุ่มๆเป็นรอยเล็บนะครับ อ่า นี่คือสภาพโดยรวมนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันนะครับรั่วซึมนะครับ ตามซีลยางต่างๆนะครับ ทุกอย่างยังคง อยู่ในสภาพดีนะครับ เหมือนป้ายแดงเลย เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นกันดีกว่าครับ ไงครับ หน้าใหม่หล่อไหมครับ ไฟหน้านะครับมาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ จะอยู่ด้านล่างนะครับ แยกส่วนกับไฟหน้าโดยสิ้นเชิงนะครับ นะครับ คิ้วโครเมียมครับ หน้าตรงครับ โอเคหรูหรานะครับ สปอร์ตมากๆ ถัดมาครับผม ล้อแม็กอัลลอยนะครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับ เป็นยางใหม่นะ ปี สองพันสิบเก้า นะ ลูกค้ายังใช้งานได้อีกยาวๆนะครับ ตัวนี้ในส่วนของตัว แก้มยางนะครับ เป็น สองสองห้า นะครับ หกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ใสอยู่แล้วนะครับ ดูซุ้มล้อกัน โอเค แห้งๆนะครับ ไม่ผ่านการลุย ไม่ผ่านการแบบ ไม่ไม่สมบุกสมบันนะครับ สภาพลูกค้าเดิมใช้มาค่อนข้างน้อยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ ครอบฝาโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ด้วยนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ รอบคัน แผงประตูหน้าขวานะครับ สะอาดสวยครับ ภายในโดยรวมนะครับ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ กระจกมองข้างนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่เป็น push start นะฮะ เป็นกุญแจบิด แต่ให้เป็นกุญแจรีโมทมานะครับ คันนี้นะครับกุญแจรีโมทครบสองดอกนะครับ แอบให้ดูเลขไมล์ น้อยไหมครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบสี่ กิโล ใช้งานมาน้อยมากๆครับ คู่มือ book service นะครับ สมุดการรับประกันอยู่ครบครับ ตั้งแต่ป้ายแดง บังโคลนหน้าขวาน็อตไม่ขยับนะครับ ประตูหน้ายังไม่เคยถูกถอดแกะนะครับ ให้ดูกันเลยครับ สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ แคปตัวนี้เปิดได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู เห็นไหมครับ รอยอาร์คขอบประตูนะครับ บ่งชี้ว่ารถคันนี้ไม่เคยประสบอุบัติเหตุด้านข้างมานะครับ เราแกะให้ดูกันจะๆนะครับ ประตูแคปครับ เห็นไหม ยังไม่มีการถูกแกะถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซื้อรถที่เรานะครับ รับประกันได้เลยนะครับ มาดูเส้นสายด้านข้างครับ ผมว่ามันสปอร์ตกว่าโฉมเก่านะ มันจะเพิ่มความเหลี่ยมของแบบตามตาม เขาเรียกว่าอะไรตามกระบะนะครับ ตามบังโคลนหน้าขวาตามแก้มอย่างเงี้ย เออมาดีไซน์ให้มันดูแบบสปอร์ตมากขึ้นนะครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยเนาะ อ่า ดูไฟท้ายเป็นไงฮะ โอเคเลยใช่ไหม ผมแอบให้ดูนี่ โอ้โห นี่มันสภาพป้ายแดง บอกเลย ป้ายแดงจริงๆครับ ป้ายแดงจริงๆ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นโครเมียมด้วยหรูหราหรูหรามาก อ่า เราจะดูยังไงว่ากระบะเนี่ยผ่านการบรรทุกมาหรือเปล่า liner ครับ เป็นตัวบ่งชี้ได้เลยว่า ถ้ารถบรรทุกหนักมาใช้งานมาเยอะนะครับ liner พวกเนี้ยจะเกิดรอยถลอกขีดข่วนละนะครับ อันนี้สกปรกนะครับ ทั่วไปนะครับ อ่ะ มาดูครับ ตัวนี้เห็นไหมท้ายนะครับ อาร์คชัดๆ เห็นไหมยังไม่เคยทำสีน็อตทุกตัวยังไม่เคยถูกแกะนะครับ นี่น็อตฝาท้ายเห็นไหมครับ ให้ดูกันชัดๆจะๆไปเลย อุ้ยอันนี้ใบไม้ครับ เห็นไหม เดิมนะครับ เดิมมากๆ เดิมมากๆสนิทเลย รถปีใหม่ครับ อ่ามาดูมุมนี้กันบ้าง หล่อนะผมว่าหล่อมากๆเลย สำหรับความเป็น all new อะครับเปลี่ยนโฉมมาให้แบบ คนใช้รุ่นเก่าก็แบบมีความอยากเปลี่ยนอะเออ กับราคาเขาเปิดมาไม่แพงนะคันนี้ ออกตัวออกห้างอยู่ที่ หกแสนสี่นะครับ วันนี้มือสองราคาหล่นมาสองแสนแล้วอะ ลูกค้าใช้งานมาแค่แบบ สองปีเออคุ้มนะ อ่านี่ครับอ่ะพาชมเบาะแคปกัน โหใส่เนาะไม่มีคนนั่งอ่ะ ลูกค้าใช้งานมันน้อยจริงๆนะประตูแคปครับ ไม่ถูกแกะไม่ถูกถอดนะ อ่าอย่างเงี้ย จับไหมจับไหม ขอประตูครับ เห็นไหมเห็นไหม รอยอาร์คชัดๆนะครับ ชัดๆนะฮะ การันตีได้ด้านหน้าด้านข้างนะครับไม่มีอุบัติเหตุบางคนไม่เคยถูกแกะประตูหน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับแห้งๆเหมือนกันไม่เคยพ่นซองเนาะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันเลยครับ กระบะนะครับตัวใหม่ๆนะบังคับให้เหยียบคลัตช์นะครับ แล้วถึงจะบิดสตาร์ทได้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับก่อนออกเดินทางนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะครับเกียร์ธรรมดาเนาะ ผมว่า feeling การขับถือว่า โอเคครับเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลนะครับสไตล์รถกระบะนะครับขึ้นสะพานด้วยความเร็วก็อาจจะมีเรื่องของการโดดอยู่บ้างนะครับ เกียร์เข้าง่ายนะครับอัตราการเร่งถือว่าดีเลยนะครับ torque สูงครับคันนี้ สำหรับคนที่แบบหารถกระบะครับไปเพื่อใช้งานนะครับทำมาหากินนะครับค้าขายเนาะผมมองดูว่ารถปีใหม่ๆอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับยิ่งเป็นในส่วนของตัวแบรนด์ที่เป็น Mitsubishi เนี่ยออกห้างก็ถูกนะครับแล้ววันนี้เนี่ยลูกค้าท่านเดิมนะครับใช้ไปแค่เพียงสองปีนะครับขาดทุนไปแล้ว สองแสน สำหรับคนซื้อมือสองเพื่อไปทำมาหากินผมมองดูว่าโอเคเลยแล้วสภาพเนี่ยครับต้องบอกได้เลยว่าป้ายแดงครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลิ่นนะครับ พวก การใช้งานความสะอาดนะครับเจ้าของเดิมใช้งานมาค่อนข้างน้อย ผมว่าเราโดนดันแล้วแหละ เราต้องหลบทางให้ขาแรงไว้ก่อนนะครับ อ่าให้พี่บิโก้ไปก่อนเลย เราไม่รีบเราไม่รีบนะครับ คือปัจจุบันนะครับต้องรอต้องยอมรับก่อนเลยว่า แบรนด์ที่เป็น โตโยต้าครับ วีโก้อย่างเงี้ย เออได้รับความนิยมนะได้รับความนิยมสูงมากๆสำหรับกระบะแคปเตี้ยนะครับแต่ถ้ามาเปรียบเทียบกันจริงๆแล้วอะครับคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับหน้าใหม่โฉมปัจจุบันผมขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น ใช่ไหมถ้าสมมุติว่าเป็นวีโก้ถ้าเรามาเทียบกันจริงๆ สามแสน กว่านะราคาต่างกันแบบ ห้าหมื่น อย่างเงี้ย ผมว่าการที่เล่นรถปีใหม่ๆอะครับเทคโนโลยีใหม่ๆอะมันก็ทำให้เราแบบสบายใจได้นะเราซื้อมาคือเอารถเอามาทำมาหากินใช่ไหมครับ มันก็ผ่อนอย่างเดียวอะ ที่เหลือเราก็เอาไปบำรุงรักษามันฉะนั้นตามระยะไม่ต้องมานั่งกังวลกับเรื่องของ รถปีลึกแล้วต้อง service อะไรบ้างนะครับ service ใหญ่เมื่อไหร่ ค่าใช้จ่ายจะเป็นยังไงระหว่างทางการใช้งาน ระหว่างที่เราผ่อนอยู่เนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องการซ่อมบำรุงจุกจิกขึ้นมาไหมแต่ถ้าเป็นคันนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าใช้ยาวๆนะครับแค่เพียง maintenance อย่างเดียวนะครับวัตถุประสงค์นะครับสำหรับการจัดทำคลิปขึ้นมาของผมครับ ไม่ได้เพื่อมารีวิวขายของหรอกจะให้สำหรับลูกค้าที่แบบมีความสนใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็ได้มาชมคลิปนี้นะครับก็จะเห็นในส่วนของตัวโครงสร้างสภาพโดยรวมนะครับเราจะจัดทำไว้ให้โดยละเอียดนะครับรวมถึง feeling การขับขี่วิสัยทัศน์นะครับ ความคุ้มค่าต่างๆนะครับที่ผมพอจะมีความรู้ที่จะแบบแนะนำได้ในข้างต้นนะแล้วก็จะอธิบายให้ลูกค้าเพื่อช่วยในการตัดสินใจนะครับ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ลดอุบัติเหตุหรือลดไม่อุบัติเหตุหรือชนมาไหมรถโครงสร้างเดิมไหมอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นประโยชน์นะครับยิ่งสถานการณ์ช่วงนี้ครับเป็น คนเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับเรื่องการเดินทางเข้ามาชมรถนะครับผมมองดูว่าก็ยัง ยังยังค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ แล้วลูกค้าของผมส่วนใหญ่ปัจจุบันนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาไม่มาดูรถกันแล้วนะครับ สิ่งที่ลูกค้าให้ทำก็คือ วิดีโอถ่ายวิดีโอให้ดูหน่อยนะครับผมก็เลยเกิดไอเดียเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยผมทำวิดีโอทุกๆคันเลยนะครับให้ลูกค้าที่มีความสนใจที่จะซื้อเนี่ยได้รับชมนะครับหรือเอาคลิปเนี่ยครับ ให้ผู้เชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างต่างๆเนี่ยให้ลองดูไปด้วยกันกับลูกค้าเลยว่าเฮ้ยโครงสร้างน็อตเดิมแบบเนี้ยอาร์คแบบเนี้ยเดิมจริงไหมเหมือนที่ทางเต็นท์บอกไหมนะครับถ้าสมมุติลูกค้าเกิดความไว้วางใจแล้วเบื้องต้นนะครับผมมีไฟแนนซ์นะประสานงานนะ ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปบริการให้ถึงที่นะครับหลังจากที่ไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะครับผมก็มีบริการนำรถสไลด์รถสไลด์นะครับ รถที่ลูกค้าเลือกเนี่ยไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ที่สำคัญนะ ตอนนี้ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัด ใดในประเทศไทยนะครับ ต้องบอกว่าทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ ผมบริการให้ทุกที่ทุกจังหวัดนะครับ บริการส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับทำสัญญาวันนี้นะครับ ลูกค้าออกรถศูนย์บาทนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดเต็มแล้วเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนเพิ่มนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยผมบอกเฮ้ยมีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์นะครับ มีบริการนำรถไปส่งให้ ตรงนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายไหม เหมือนเดิมครับ ผมอยากจะย้ำตรงนี้ได้เลยว่าฟรีจริงๆนะครับ ก็ ทดลองขับกันมาสักพักแล้วนะครับ สิ่งที่พบเกิดขึ้นเลยคือแอร์มันหนาวมาก รถปีใหม่ครับ ก็ยังไงวันนี้อะครับ ผมก็อาจจะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันยังไงอะครับ ผมรบกวน เพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe นะครับ หรือจะคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเราก็ได้นะครับ ผมจะได้ พัฒนานะครับในส่วนของการจัดทำคลิปนะครับ ให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าไงวันนี้ผมขอตัว ลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงมาคอยดูกันว่าคลิปหน้าผมจะนำรถอะไร มา พี โอ วี นะครับ ทดลองขับให้ลูกค้าชมกันนะครับ สวัสดีครับ